ถัดไปย่อหน้านี้นะครับ อุตสาหกรรมการทำความเย็นนะครับก็จำเป็นที่จะต้องเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ให้พ้นการใช้ CFC เนาะ ไปใช้สารในกลุ่ม HCFC นะครับ ซึ่งมันทำลายชั้นโอโซนเนี่ยน้อยกว่านะครับก็อย่างเช่น R22 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็HCFC พวกที่เป็นสารผสมของ HCFC นะที่เข้ามา แทนนะครับเดี๋ยวขอย้อนไปที่ตารางนิดนึงก่อนนะ เราลืมคุยกันไปว่าสารทำความเย็นบางตัวเนี่ย มันก็เกิดจากการผสมกันของสารก่อนหน้าเช่นR404A อย่างเงี้ยมันก็เกิดจากการผสมของสารชนิดก่อนหน้ามันนะครับเนี่ย ก็ไปเอา143นะครับมาผสมเอา134มาผสมนะครับเอา125มาผสมอย่างเงี้ย ก็ได้สารตัวใหม่แบบนี้ออกมา R407C อย่างเงี้ยก็เอา R32 มาผสม125มาผสม 134A มาผสมอย่างเงี้ย R410A ก็เกิดจาก R32 กับ R125 มาผสมกันอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะกลับไปอ่านต่อ ก็เนี่ยครับ ก็ เขาก็แทนที่ CFC ด้วย HCFC นะครับเช่น R22 แล้วก็ สารที่เป็นแบบตัวผสมกันระหว่างนู้นนี้นั้นเนี่ยเข้ามานะครับ ทีนี้ จากพอเรา เรียกว่ามันก็มีการทบทวนในโปรโตคอลนะที่เซ็นกันไปเนี่ยมันก็มีการทบทวนกันต่อมานะครับ แล้วก็มีตารางการ phase out สำหรับสาร HCFC ด้วยนะเพราะฉะนั้นมันก็ ไม่ได้เป็นการหักดิบวงการอุตสาหกรรมใช่ไหมเขาก็เอา HCFC เข้ามาแทนกลุ่ม CFC แต่ว่า HCFC เองเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้อง phase out เหมือนกันนะครับ เนาะ ก็ต้อง phase out เหมือนกันก็ถูกเอาเข้ามานะครับ แล้วก็บอกว่าจำเป็นที่จะต้อง phase out สารที่ทำลายชั้นโอโซนทั้งหมดออกไปนะครับ ซึ่ง ภายใต้โปรโตคอลหรือข้อตกลงอันนี้เนี่ย ไอตัว HCFC กลุ่มนี้เนี่ยก็จะถูกกำจัดนะครับภายในปี 2030 ก็เหลืออีก 6 ปีนะครับก็ต้อง phase out มันออกไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวมันก็จะต้อง R22 ก็จะถึงจุดจบแล้วล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในสหภาพยุโรปนะครับ EU เนี่ย ก็ เรียกว่าร่างข้อกำหนดที่มัน เข้มงวดขึ้นไปอีกนะครับร่างกฎหมายที่มันเข้มงวดไปอีกเนี่ยเรียกว่า Regulation 2037/2000 นะครับ ซึ่งมันก็จะแบนโอ้นี่แบนไปถึงอุปกรณ์เลยนะแบนไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ HCFC ทั้งหมดภายในปี 2004 นะครับ แล้วก็แบนนะครับยกเลิกนะการขาย สารทำความเย็น HCFC ใหม่นะครับ ในปี 2010 นะครับ แล้วก็จะ แบนไอตัว อะไรนะสารเดี๋ยวนะ จะแบนการขายสารใหม่ แล้วก็จะแบนการรีไซเคิลสารเก่าในปี 2015 นะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนจาก CFC มาเป็น R22 แล้วก็ R22 blend เนี่ยพวกนี้ ก็จะ เรียกว่านำมาสู่ การใช้ HCFC นะ ซึ่ง มันก็จะมีทั้งอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ ซึ่งมันก็จะออกมาพร้อมอุปกรณ์ ซึ่งเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยจะถูก phase out ไปนะครับ ซึ่งจะ phase out ไปในหลาย ๆ ประเทศนะครับ นะซึ่งมันก็จะมีการรวมเข้าไปเป็นกฎหมายด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ส่งผลให้เกิด โปรแกรมที่จะต้องมีการทำ ใช้สารทำความเย็นบางอย่างทดแทนนะอย่างเข้มข้นเลยนะครับ แล้วก็ เจ้าของอาคารเจ้าของโรงงานหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับ ก็ประสบปัญหาความยุ่งยากเนาะ ว่าจะไปหาผู้คนที่มีความรู้เนี่ย ยังไงนะครับ จากไหนอะไรเงี้ยนะในการเปลี่ยน สารทำความเย็นแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์พวกนี้นะครับ นั้นเขาก็ เรียกว่าตกลงกันในเชิงนโยบายเรียบร้อยแล้วว่าจะ รักษาโลกนี้ไว้ให้นานขึ้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ย่อมส่งผลมายัง อุตสาหกรรมแล้วก็ผู้ใช้งานนะ แล้วก็มันก็ต้องแบบอ่ะก็ต้อง กระจาย ความรู้ไปสู่ผู้คนไปสู่ช่าง ไปสู่วิศวกรในวงการอย่างเงี้ยนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงกันต่อไปนะครับ เป็นปัญหาแต่ก็ถ้าเกิดเพื่อที่จะให้ โลกมันอยู่กับเราไปนานๆเราก็ต้องรักษาไว้นะเราก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับ นี้ก็หมดเรื่อง 3.3 ใช่ไหมเป็นเรื่อง Ozone Depletion Potential เดี๋ยวหัวข้อถัดไปคือ GWP นะครับ Global Warming Potential